ข่าวดีและความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานนัก ข่าวร้ายและเรื่องโศกเศร้ามักจะมาไวเกินกว่าที่เราจะตั้งตัวได้ทัน ขบวนรถไฟสายเหนือ จอดที่ชานชาลานครลำปาง ในบางช่วงเวลามันก็นำพาเรื่องที่เลวร้ายที่สุดของมนุษย์ ลงมาจากขบวนรถไฟด้วย นั่นคือสงคราม ในความทรงจำที่เลือนลางของคนยุคปัจจุบัน จะมีสักกี่คนกันเล่าที่ยังจดจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้อยู่ จากการค้นคว้าข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกทั้งสองครั้ง ว่าส่งผลกระทบต่อผู้คนชุมชนที่อยู่รายรอบสถานีรถไฟ หรือเส้นทางรถไฟสายเหนือเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้คนตามรายทางรถไฟสายเหนือไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนัก นอกจากผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ เพราะสงครามทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้การก่อสร้างเส้นทางทำได้ล่าช้า แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการเดินทางมายังนครลำปาง ผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกลับไปตกอยู่กับกลุ่มวิศวกรชาวเยอรมัน ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบสร้างเส้นทางสายนี้ เพราะช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัฐบาลสยามได้ประกาศสงครามกับรัฐบาลเยอรมัน ทำให้คนเยอรมันที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินสยามทุกคน ต้องตกเป็นเชลยสงคราม สูญเสียเสรีภาพและทรัพย์สิน กิจการต่างๆต้องถูกอายัด ไม่เว้นแม้แต่หัวหน้าวิศวกรเส้นทางรถไฟสายเหนือ ชาวเยอรมันผู้บุกเบิกเส้นทางนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ความมืดมนของชีวิตอันเนื่องมาจากผลกระทบของสงคราม ทำให้วิศวกรและคนเยอรมันที่พำนักอาศัยอยู่ในเขตมณฑลพายัพทั้งหมด จะต้องถูกนำพาตัวไปกักกันที่พระนคร โดยใช้เส้นทางรถไฟที่ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้าง นำไปสู่สถานที่กักกันตัว และสูญเสียอิสรภาพ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้สิ้นสุดลง พร้อมกับชัยชนะของสัมพันธมิตร สยาม ในฐานะผู้ชนะสงครามครั้งนี้ด้วย ก็ได้ถือโอกาสยกเลิกสัญญาอันไม่เป็นธรรมที่ได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ในสมัยรัชกาลก่อนๆส่วนชาวเยอรมันและมิตรประเทศฝ่ายอักษะทั้งหมด ถูกขับออกนอกพระราชอาณาจักรสยาม ให้กลับไปยังประเทศบ้านเกิด เมื่อช่วงเวลาแห่งความสับสนอลหม่านของสงครามสิ้นสุดลง โลกก็กลับเข้ามาสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง นายแอลไวเลอร์ หัวหน้าวิศวกรชาวเยอรมัน ได้รับคำเชิญให้กลับเข้ามารับหน้าที่ตำแหน่งเดิม เพื่อสานต่องานที่เขาสร้างให้เสร็จสิ้น บั้นปลายชีวิตของนายแอลไวเลอร์ หลังจากที่ได้เกษียณตัวเองจากตำแหน่งเจ้ากรมรถไฟสายเหนือ ก็ไม่ได้กลับไปยังประเทศเยอรมัน กลับตั้งรกรากสร้างบ้านอาศัยอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่จนวาระสุดท้ายของชีวิต การรถไฟไทยจึงได้สร้างอนุสรณ์สถาน ไว้หน้าอุโมงค์ขุนตาล ที่เป็นผลงานและความทุ่มเทของท่านเพื่อไว้เป็นอนุสรณ์ช่วงเวลาอันสงบสุขมันก็แสนจะสั้นนัก หลังจากนั้นอีกสามสิบปี สงครามโลกครั้งที่สองก็ได้อุบัติขึ้น ไฟแห่งสงครามครั้งนี้ได้ลามมาตามเส้นทางรถไฟสายเหนือ แผดเผาทุกอย่างที่อยู่สองข้างทาง เมื่อขบวนรถไฟได้จอดเทียบท่าที่ชานชาลานครลำปางอีกครั้ง มันก็ได้นำพากองทหารขององค์สมเด็จพระจักรพรรดิลงมากับขบวนรถไฟนั้นด้วย ไฟของสงครามได้ลามมาถึงนครลำปาง การมาถึงของกองทัพญี่ปุ่น สร้างผลกระทบโดยตรงกับกลุ่มชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในนครลำปาง อาคารบ้านเรือนร้านค้า ถูกยึดเป็นที่พักของกองทหาร ส่วนผู้คนไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกัน จีนแขกหรือพม่า ชนชาติใดที่อยู่ตรงข้ามกับกองทัพญี่ปุ่น จะต้องถูกนำมาควบคุมตัวเป็นเชลยสงคราม รวมไปถึงกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆ ที่รายล้อมนครลำปาง ผู้คนเหล่านั้นจะต้องถูกนำมายังนครลำปาง เพื่อเข้าค่ายกักกัน กลุ่มเชลยที่ถูกคัดแยกจะถูกนำไปใช้เป็นแรงงานในกิจกรรมของกองทัพญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นคือการสร้างเส้นทางจากเชียงใหม่ไปขุนยวม จากขุนยวมเข้าสู่พม่า เชลยหลายคนไม่มีโอกาสได้กลับออกมา เพราะงานหนักและไข้ป่า ส่วนที่เหลือที่ยังตกค้างอยู่ในนครลำปาง ก็เป็นกลุ่มชาวต่างชาติผู้ถือสัญชาติไทย ถูกกักตัวไว้ในเขตนครลำปาง หนึ่งในคนเหล่านั้นจะเป็นผู้ข้ามวัฒนธรรมทางอาหาร สร้างอาหารชนิดใหม่ขึ้นมา นั่นคือข้าวซอย ข้าวซอยเป็นอาหารอิสลาม บวกกับอาหารเส้นแบบจีน กำเนิดของอาหารชนิดนี้อยู่ในมณฑลยูนานทางตอนใต้ของจีน ชาวมุสลิมถูกชาวมองโกเกณฑ์มารบกับชาวจีน เมื่อรบชนะจึงให้ตั้งรกรากอยู่ในมณฑลยูนาน เพื่อทำการค้ากับอาณาจักรล้านนา โดยการขนส่งโดยขบวนม้าต่างและล่อต่างข้าวต่างของ ลัดป่าลัดดอยมาขายยังอาณาจักรล้านนา ต่อมาอาณาจักรล้านนาได้ล่มสลาย เจ้าเมืองเชียงใหม่ได้อนุญาตให้ตั้งชุมชนเป็นชุมชนชาวฮ่ออยู่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ กาลเวลาได้ผ่านผ่านไป จนวันหนึ่งไฟสงครามได้ลามมาถึงชุมชนจีนฮ่อในเขตเมืองเชียงใหม่ ผู้คนถูกกวาดต้อน มายังนครลำปาง ศูนย์กลางทางการทหารของกองทัพญี่ปุ่นในเขตภาคเหนือ ชาวจีนฮ่อที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย จะถูกนำไปใช้เป็นแรงงาน ส่วนคนที่ถือสัญชาติไทยจะถูกกักกันอาณาเขต นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของต้นกำเนิดข้าวซอย คนจีนฮ่อได้เปิดร้านทำข้าวซอยขายเพื่อเลี้ยงชีพในต่างถิ่น จึงได้จ้างลูกจ้างชาวพื้นเมืองท้องถิ่นเพื่อเข้ามาทำงาน ภายหลังสงครามสิ้นสุดลง ปันอดีตลูกจ้างร้านข้าวซอยได้ขยับขยายมาเปิดร้านข้าวซอยที่หน้าวัดช่างฆ้องในเขตเมืองเชียงใหม่ โดยการปรับปรุงสูตรปรับปรุงวัตถุดิบ ให้เข้ากับคนพื้นเมือง หันมาใช้เนื้อหมู นี่จึงเป็นการข้ามวัฒนธรรมอาหาร จากอาหารอิสลามมาเป็นอาหารพุทธ นี่คือที่มาของข้าวซอยที่เรารับประทานกันทุกวันนี้ เมื่อไฟแห่งสงครามได้ถูกจุดขึ้น มันจึงเป็นเรื่องยากลำบากที่จะดับมันลง ความโหดร้ายความลำเค็ญจากไฟสงคราม นั้นยังคงจะสร้างความสูญเสีย ให้กับผู้คนบนเส้นทางที่มันลามผ่าน เรื่องราวเหล่านั้น ได้ถูกจดบันทึกบอกเล่า เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไป ได้ตระหนักถึง ปัจจุบันผู้คนสถานที่ที่เกี่ยวข้องของสงครามครั้งนั้น ได้ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา เราเดิน เราวิ่ง เราออกกำลังกาย เราทำกิจกรรมต่างๆ บนพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งนั้น ของนครลำปาง รวมไปถึงเรื่องเล่า ของเหตุการณ์ ผู้คนสถานที่ หลายเรื่องหลากรส สุข ทุกข์ เศร้า ซึ้ง หรือแม้แต่เรื่องตลก ที่เราใช้แซวเพื่อน ผู้มาจากจังหวัดแพร่ ผลกระทบ จากเหตุการณ์ในอดีต อาจยังคงส่งผล ต่อคนยุคปัจจุบัน คลิป รถไฟลำปางตอนลำปางในไฟสงครามเนื่องจากเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง มีเป็นจำนวนมาก และยังมีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดรอบๆข้าง จึงไม่อาจจะเล่าได้หมดภายในคลิปเดียว ส่วนที่เหลือขอยกยอดไปต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ขอลาเพียงแค่นี้ครับไว้สาลาแล้วครับผม